สวัสดีค่ะ อาจารย์รองศาสตราจารย์ ดร.นพวรรณ คณานุรักษ์ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปกติก็สอนวิชาการตลาด แล้วก็เลยไปถึงเรื่องของแผนธุรกิจด้วย เนื่องจากว่ามันจะเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกัน ในเรื่องของการพัฒนาแผนธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่ผู้ประกอบการควรจะทราบรายละเอียด เนื่องจากว่าจะทำให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งขันได้ วัตถุประสงค์ของการเรียนในวิชานี้ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจว่าถ้าเราจะเขียนแผนธุรกิจเนี่ยใครจะเป็นคนเขียน แล้วก็ถ้าเขียนแล้วเนี่ยเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จต่อไป เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามเนื้อหากันเลยนะคะ โครงสร้างวิชาในวันนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแผนธุรกิจ องค์ประกอบของแผนธุรกิจ แล้วก็การเขียนและนำเสนอแผนธุรกิจ